ยามใดสิแล้วพี่น้องเอ้ย ถนนแจ้งสนิทเส้น 23 ครับ อุบลยโสครับ ระหว่างบ้านหนองช้างฮอดบ้านศูนย์วิจัยข้าวบ้านดอนซีครับ เฮ็ดถมขึ้นอีกนะครับ ให้มันสูงๆ นะครับ ฝั่งนี้น่าบ่ทันได้แล้วนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วน้ำท่วมครับ เส้นนี้ไปบ่ได้เลยครับ ทั้งขาเข้าขาออกเมืองอุบลครับ เขาก็สิเริ่มถมฝั่งพุ้น เกตฝั่งพุ้นออกแล้วครับ ฝั่งนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วครับ เหลืออีกบ่น่าถึง 10 เปอร์เซ็นต์นะครับ รวมทั้งตีเส้นเนาะ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง สุผู้สุคน สำบายดีครับพี่น้อง พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับ มื้อนี้วันที่ 28 พฤศจิกาครับ ตอนนี้เวลา 11 โมงครึ่งครับ สิเข้าเมืองอีกครับมื้อนี้ เมื่อวานก็เข้า มื้อนี้ก็เข้า ย้อนธุระบ่แล้วอีกครับ ผมแบบ อย่างที่ผมบอกคลิปเมื่อเช้านะครับ ว่าผมไปกดจ่ายอินเทอร์เน็ตรหัสผิดเนาะ ต้องไปช็อปทรูนะครับ ให้เขาดึงออกให้ ดึงในระบบนะครับ เพราะว่าเฮ็ดออนไลน์เฮ็ดบ่ได้นะครับ แล้วก็สิไปรับบ่าวสุกนะครับ แล้วก็สาวตีบกับอาโปนะครับ มานอนเฮือน มาเล่นบ้านจักสองคืนนะครับ ก็จั่งสิเข้ามาส่งเพิ่นคืนนะครับ เพิ่นก็สิข้าม พาพี่ชัยมั้งครับ ไปเที่ยวปากซ่องแดนหนาวนะครับ แล้วก็ผมก็บ่แน่ใจว่าผมสิได้ข้ามไปเฮ็ดธุระอยู่ลาวบ่ ถ้าผมติดต่ออันนี้บ่ได้ สายการบินลาวแอร์ไลน์เนาะพี่น้อง ผมมีเรื่องจะปรึกษา คือตอนนี้ผมจองตั๋วลาวแอร์ไลน์ที่เส้นทางสะหวันนะเขตไปเวียงจันทน์ มันติดปัญหาอยู่ตั๋วหนึ่งครับพี่น้อง ผมจองให้อ้ายจากอเมริกานะครับ มันติดปัญหาที่ว่าชื่อผิดนะครับ แล้วมันจะแก้จั่งใด คือผมโทรไปแก้แล้วมันแก้บ่ได้ครับ เขาบอกว่าเขาให้แก้แค่หนึ่งอักษรนะครับ แล้วก็ แต่ว่าตัวสิแก้นั้นเป็นสามอักษรนะครับ แก้บ่ได้ ก็คือเพิ่มชื่อนำหน้าขึ้นมาอีกสามโตเลยนะครับ มันแก้บ่ได้ตอนนี้ คือผมโทรไปหาคอลเซ็นเตอร์ของลาวแอร์ไลน์นะ บ่มีผู้รับ ผมจองผ่าน trip.com นะครับ คือผมก็บ่เคยมีปัญหา ผมมีปัญหาเทื่อนี้เทื่อแรก คือตอนแรกอ้ายเพิ่นใช้พาสปอร์ตไทยมันบ่มีชื่อนี้นะครับ มันบ่มีสามตัวอักษรนี้นะครับ บาดนี้พอพาสปอร์ตไทยเพิ่นหมดอายุ มันต้องเป็นใช้พาสปอร์ตอเมริกาครับ เพิ่นได้สองสัญชาติเนาะ ก็เลยตอนนี้เดี๋ยวมื้อนี้ผมต้องเคลียร์ให้มันแล้วครับ ถ้าเคลียร์บ่แล้วผมก็ต้องได้ไปติดต่อเคาน์เตอร์นะครับ น่าสิเป็นเคาน์เตอร์อยู่ปากเซล่ะครับพี่น้อง ใกล้ที่สุดเนาะ ของลาวแอร์ไลน์ กะอย่ามันครับพี่น้อง เดี๋ยวสิจัดการเองให้มันถึงที่สุดก่อนครับ กะวันที่ 7 ที่ 8 อ้ายเพิ่นสิมาแต่อเมริกาเนาะครับ มาเล่นอุบล แล้วก็ไปสะหวันนะเขตเนาะ อ่ะ จั่งถ่าเบิ่งครับพี่น้อง มื้อนี้เข้าไปหาบ่าวสุกก่อน เพิ่นสิเช็คเอาท์แล้วครับ ผมก็หัวกะสีข้าวแล้วหั่น ไคแบบว่า มื้อนี้ข้าวบ่ค่อยหลายปานใดนะครับ ก็เลยแล้วไวนะครับ อีพ่อก็สีซอยแต่เช้านำ ผมก็ไปตลาดมาก็เอาหลานกินยาอิหยัง ซั่วสิแล้ว กินข้าวเจ้าของ เฮ็ดแนวกินเนาะครับ ก็เลยสวยนิดจักหน่อย โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่เซ็นทรัลครับ อยู่เซ็นทรัลนะครับ สิได้ไปเฮ็ดอินเทอร์เน็ตเจ้าของนำ ไป เข้าทางใดล่ะ เซ็นทรัล เซ็นทรัลแกรนด์ ผมไม่เคยเข้ามาเลยโรงแรมนี้ตั้งแต่เสร็จ อยู่ตรงไหนเนาะ ลงมาไหม อยู่ไสล่ะ เร่งอะ ได้อีหยังแน่น่ะ
เครื่อง กระเป๋า เสื้อ
สวัสดีครับอาโป เป็นยังไงบ้าง นอนโรงแรม
ม่วน ไฮโซไฮใจ
ป๊าด เครื่องคือหลายแท้ แบบว่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนาะ
แม่น มันเพิ่มขึ้นแต่ละมื้อ
หากระเป๋ามาใส่เด้อ
ถุงเสียงอีสานน่ะ ถุงลายๆ น่ะ
ถุงลายมันก็ได้ ถุงเสียงอีสาน
ถุงเสียงอีสาน ถุงหมอลำนะ
ไกลบ่พี่ต่อแต่บ้านมานี่
20 โล
20 โล
20 กิโล
20 นาที บ่ไกลหรอก
20 นาที
สิไปเซ็นทรัลนำบ่ คราวหนึ่ง คือสิถ่าอยู่ในรถ
ไปเฮ็ดหยัง
ไปเฮ็ดอินเทอร์เน็ตก่อน 15 นาที
แล้วนั่งรออยู่นี่ก็ได้
นั่งรออยู่นี่วะ
ขี้คร้านย่าง
เออ นั่งถ่าอยู่นี่แหละ คราวหนึ่งเด้อ โอเค เออ คราวหนึ่ง เดี๋ยวเอากาแฟกัน ถ่าโดนเนาะ <laughs> โดนแฮงแบบสูนให้พนักงานอยู่ อ่ะ ถือซอย
โอ้ ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ ถือช่วยคุณผู้หญิง เอ้า
เรา
อุ้ย พี่น้อง เพิ่นห่อ กินแล้วบ่พอ ซอยแล้วบ่พอ มาห่ออีก เอา โรงแรมแบบหรูหราอีหลีวะ เพิ่งเปิดได้บ่ถึงปีเด้เนี่ย แม่น
ห้องยังคิ้วสีอยู่
แม่น <laughs> เปิดได้บ่ถึงปีซ้ำ บ่จักเดือนเอง
แม่นบ่
เซ็นทาราแกรนด์ แม่น เอาไว้ในข้างในก็ได้ คนน้อยๆ หนึ่ง เปิดประตูไหม เอาเครื่องไว้ข้างใน
ไปที่นี่ ไปหาผู้ชายอยู่
บ่
ไปกินข้าวแล้วไปกิน
เปิดประตูไหม เอาเครื่องไว้ข้างในก็ได้ติ มันสิปลิว คนนั่งสองคนหนึ่ง ตัวน้อยๆ หนึ่ง
เดี๋ยวเอาเสื้อผ้ามาไว้นี่
เอาเขาไว้ได้
<laughs> ขึ้นทางพุ้นก็ได้ <laughs> เจ้าก็ได้เนาะ ปู่เอ้ย
นั่นแหละ ไอ้เสียวอันนี้จะไปนั่งกลางนะ
บ่ต้องนั่งกลางก็ได้ เอากระเป๋าไว้กลางอ่ะ มันจังสิได้เหยียดขา เอากระเป๋าไว้กลาง เออ มันค่อยสิได้เหยียดขา
เบิร์ดจะบอกว่าสักกระเป๋ากูใส่ข้างๆ
เบิดบ่
มัน เดี๋ยวจะใส่
นี่ตั้งนี่ตั้งนี่ตั้งนี่ เออ
เอา ดึงไปทางนั้น
เอามันซุบลงเนี่ย เออ ปะ
สวัสดี
จังใด
สวัสดีค่ะ
ห้องหกแน่เด้อ
อุ้ยของเขายังอยากเขาบ่ได้
กันห้องนี้หกของอีอาตานี่ก็
อุ้ยบอกของภาษา
ยกห้องให้นี่สามคนครับพี่
ว้าย
พี่ตาเล่นยกของไหน
น้องมือเลย ยกห้องให้เลย ผมไปนอนห้องเฮือนไงครับ
พี่ต่อเปิดทั้งเอเปิดทั้งพัดลมแล้ว
เออมันจังบ่เปลืองแอร์หลาย เปิดมันเย็นแล้วก็เปิดพัดลมอย่างเดียวอะ
เปิดแต่พัดลมก็ได้
คืนละ250เหมา ห้องนะ
จ่ายเลยค่ะ
<laughs> พร้อมอาหารเช้าแลง
อาหารเสาร์เพลแรกเนาะ
ข่อยออก 50เลยไอ้สุกกยาคนละร้อย ของเอาเบิร์ดก็ได้นะ250
เมื่อยพักผ่อนก่อนนอนพักผ่อนก่อน
กินอิ่มแล้วก็นั่งตาหยอด
ไปใช้ต่อฮะบัดนี้
ก็เฮ็ดแกงหน่อไม้เด้มันค่ำเดี๋ยวสิไปใส่
ไปหาเห็ดกินตัว
3 โมง4 โมง
เออ
แกงหน่อไม้กับตำกุ้งสดเจ้าเด้
เออมันสิค่ำก่อน
คำจังนี้เขาก็จักโมงเดียวนี่
ห้ากะสาม 4 โมงยัง
ค่ำบ่ยากต้องอยู่ในเน็ตมันไว้มันซื้อ
4 โมง
คำบ่ยากดอกอัพเน็ตสามอัพคลิป30นาทีเบ็ดเสร็จแล้ว
บ่ยากหรอกแต่ว่าตัดที่มันยากของข่อย
เออ
เพื่อสิได้คลิปหนึ่งกันหนึ่ง สอง ตัดคลิปหา2 ชั่วโมงมา อีดี
หาว่า
คันว่า คลิปยาวๆแน่หันเกือบสองคันคลิปอันนี้หันชั่วโมงปลาย แบบว่ามันสิมี10คลิปเนาะที่เฮารวมกันแบบตัดต่อยใส่
อ๋อ 10 ช็อต
เออ10ซอสเดี๋ยวเพื่อจะได้ซอสหนึ่งซอสละ100เต็มค่ะร้อยก็ไม่ใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่ง
อ๋อ
สอง
<laughs> จิตใจขาดตายแล้วนะ
สาม บัตรคลิปที่มันมี10 นาที
ซื้อโทรศัพท์ใหม่ซะ
หนึ่ง เออมาอีกจังสองนั่งจนกดแสบจังสาม
มันคือประมวลผลโดนแท้
จนแบบว่าจนบ่อยาก
โทรศัพท์มันอันนี้เด้โทรศัพท์
จะถ่ายคลิปถ่ายได้พวกมันถึง
มันบ่ห้องหับ
อืม
ว่าตอนเอากล่องไอซุปมาถ่ายตอนนั้นหันเสียบเขาแล้วก็ตัดได้เลย
อืม
เสียบแม่มอันนี้หันเพิ่มสิประมวลผลประมวลหยัง
อันนี้มาบ้านไอเทียที่สองนะแต่ว่าเทียแรกบ่ได้นอนเนาะ
มันก็บ่ซื้อเอา
แม่นเทื่อแรกหันกิน
เทียแรกไปกลับ
กินเขาวก็อย่างว่ากินแดด
กินเช้าว่าแม่นบ่
กินข้าวเช้า
เช้าบ่
มีข้าวเช้าแล้วก็เมื่อ
เช้าสวยซอยจุแต่เช้า กินข้าวเช้าแล้วก็เมื่อนะเผาเมื่อ
เออซอยจุกับอันนั้น กับไอ้
กินแดดแล้วก็เมื่อเลย
ขาหมู อันนี้มาได้ค้างนะครับสองคืน
สองคืน
สองคืน
ก็สิเข้าไปส่งใหม่อีก
จักสิไปไสเนาะ
เออก็มานี่สิไปไส
รอไปหาบ่อนถ่ายคลิป
มานอนเล่นอยู่เนี่ย
ถ่ายออกไปออกมาแถวนี้
ให้อา ให้อาโปไปแบกกระสอบข้าวมาสีมื้ออื่น
เออเดี๋ยวคุณซีไปกับสาว
สีขาว
สีขาว
ไปสูงๆเฮานี่
สาวอาไปสีข้าวค่ะ
ถ้าลุกแต่เช้าไปซื้อข้าว
เออ ครับ ขับรถซาเล้งนะ
อย่าบายมันได้เบาให้ตะขออีก ดูครับมันอยู่
บ่เป็นเป็นมาเลยสวัสดี
บอก
บ่แม่นซาเล้งแบบพ่วงข้างคือบ้านเจ้าเด้อ
เป็นอะไร
ซาเล้งข้างหน้า
สะดิ่งข้างหน้า
ซาเล้งขับคือมอเตอร์ไซค์อะนะ
อ๋อ อยากได้ห้องส่ำนี้เด้พี่ต่อ
เอาให้ใส่อยู่กับผัวบ่
อยู่ผู้เดียว
<laughs> เข้าห้องแล้วก็แล้วเด้อนี่ เออ อาบน้ำกินข้าว เข้าห้องแล้วก็แล้ว
แบบนี้ใส่ใส่นั่นดิเนาะ เหลือมองๆ คือ
กระโด กระโด กระเบื้อง
อยู่ลาวเอิ้นกระโด
เออ อ้ายก็บ่ฮู้เด้ตอนแรกว่ากระโดนคือหยัง
กระโด
ตาก
กระโด กระโด
ปรับเอาเด้อ แอร์เปิดให้ 19 องศา มันเย็นจักหน่อย มันก็ อัน ปิดก็เปิดแต่พัดลมก็ได้ ห้องนี้มันเก็บความ
มีเบียร์ลาวพร้อม
อ๋อ โอ้ย อุตส่าห์ปิดไว้ เอามากินติล่ะ เอามากิน อ้ายซื้อมาอยู่เรื่อยๆ อยู่ ข้างล่างก็แม่นน่ะ
มื้อแลงมาจังค่อย
เออ มื้อแลงจังเอาไปแช่
เราก็มี
เหล้าโซดา
ใครอยากกินก็เอาไปแช่ มาฮอดแล้วพี่น้อง ยกห้องให้เลย
ข้านขึ้นห้าอีตีบได้หมดแล้ว นอนเมืองนี้
นอนเทิงๆ โลด ผ้าห่มซักฆ่าเชื้อแล้วล่ะ
กูบอกให้มึงไปนอน กูก็ไม่อยู่ กูไป
มันบ่มีกลิ่นหรอกนะ
นี่นะ
บ่แม่นมีกลิ่นอย่างในซุปต่อยสตีนอนไกล เจ้าสิกลัวเป็นคิดว่าผู้ชาย
ไม่ได้ตึกตีนกู
กูบอกมึงไปนอนกับ
โอเค โอเค เดี๋ยวจักหน่อยสิไปเฮ็ดกินแล้วครับ ให้เขาพักผ่อนกัน โอ้ย หน้าคือดำครับ ครับพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายนะครับ ก็ไปฮับบ่าวสุกกับตีบ แล้วก็อาโปนะครับ มาเล่นบ้านจักสองคืนนะครับ เพิ่นก็ ตีบกับโปนั่นเคยมาแล้วเทื่อหนึ่งครับ แต่ว่าเทื่อนี้เป็นเทื่อที่สอง แต่ว่าเทื่อแรกบ่ได้นอนค้างนะครับ ก็ต้อนรับเป็นคือเก่าครับพี่น้อง จักสิว่าแนวใด ก็แบบว่าก็ยินดีนะครับ ยินดีน้องๆ มายามนะครับ มื้ออื่นก็สิพาไปเลาะตลาดนะครับ ตลาดเช้าบ้านยางน้อย แล้วก็พาเพิ่นเบิ่งโรงสีนั่นแหละครับ ก็สิบ่มีหยังหลายหรอก บ้านผมก็เฮ็ดเวียกก็สีข้าวเนาะ มันก็บ่มีเวียกอื่นนะครับ นาก็บ่ได้เฮ็ด นาก็ให้เขาเจ้าเฮ็ดเนาะครับ ให้ลุงกับป้าอยู่นี่แหละครับ ก็แล้วแล้วล่ะครับ นาก็เหลือแต่ ก็มีแต่เวียกโรงสีครับพี่น้อง ผมน่ะ แม่ก็เลี้ยงหลาน เลี้ยงเป็ด เป็ดไว้สกินเจ้าของนั่นล่ะครับ เลี้ยงนิดๆ น้อยๆ บ่ได้เลี้ยงหลายคือแต่กี้นะครับ มื้อแลงก็สิพากันเฮ็ดกินนะครับ จักหน่อยนี่ล่ะ ถึงก็สิ 5 โมงแล้ว เอาล่ะพี่น้อง เดี๋ยวฝากติดตามแหน่เด้อครับ ว่ามื้ออื่นเฮาสิพาน้องๆ เฮ็ดอิหยังนะครับ ฝากช่องคลิปช่องสาวตีบ สาวโปนะครับ แล้วก็บ่าวสุกนะครับ อุ้ย ไปฝากช่องเขาเพิ่นว่า เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ